โลเยน L พันแปด นะครับ test ก่อนส่ง เดี๋ยวมา test เครื่องนะครับ ตัวนี้ต่อ channel ซ้ายมืออยู่นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวย้ายมา channel ขวามือ แท่นนี้ปล่อยไป สี่พันห้าร้อย นะครับ รวมค่าส่งอีก สามร้อยห้าสิบ เอาปลั๊กไฟหลุด รวมค่าส่งอีก สามร้อยห้าสิบ ก็เป็น สี่พัน สี่พันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ อ่าอันนี้ test ให้ดูใช้ได้ปกติทั้งสองข้างนะครับ อันนี้เป็นมือสองนะครับ โลเยน L พันแปด ตัวนี้แท่นนี้มีเจ้าของเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าโอน ลูกค้าโอนตังมาแล้วนะครับ เหลือแพ็คส่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ test ให้ดูก่อนนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพก็ยังดีอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ลูกค้าก็คุ้มๆเลยนะครับ อืม เสียงมอไซค์ ลูกค้าก็คุ้มๆเลยนะครับ ซื้อไปใช้งานนะครับ แนะนำต่อโหลดสี่โอห์มก็พอนะครับ ไม่ต้องไปบ้าลากสองโอห์มเหมือนเขานะครับ เพราะลากสองโอห์มเดี๋ยวก็พังอีกนะครับ ใช้งานแค่สี่โอห์มก็พอนะครับ จะขับเบสขับกลางขับแหลมก็ขอแค่สี่โอห์มนะครับ โอเค จัดไปครับ